สวีดัสสวัสดีทุกท่านพี่น้องกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคในการยิง AW ให้คมแล้วก็ ยิงยังไงให้ยิงต่อได้เรื่อยๆไม่ต้องชักแม็กนะครับผมยิงแบบไม่ต้องขัดลำกล้องนะครับผมแล้วก็จะมาสอนการชิกสะโคบด้วยนะครับว่ายิงยังไงให้โดนแบบยิงสะโขบแบบไม่ต้องสะโคบอ่ะยิงไม่ต้องสะโขบให้โดนนะครับผมเราไปดูกันนะครับทุกคนใครที่ชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับผมใครอยากให้ผมทําเกี่ยวกับคลิปอะไรก็ สามารถคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กดทุกอย่างกดกดทุกอย่างเลยนะทุกคนนะโอเคครับงั้นไปชมคลิปกันเลยครับผมโอเคครับผมตอนนี้ก็จะมาสอนกันเลยนะครับผมขั้นตอนแรกไปทิ่ตั้งค่าก่อนเลยนะทุกคนนะนี่นครับแบบเร็วนะทุกคนนะถ้าใครยังกดปิดอยู่ให้กดเปิดเลยนะทุกคนนะห้ามกดปิดเด็ดขาดน,นะทุกคนนะมันคือมันจะสับ AW ไม่ได้นะทุกคนนะมันจะชักแม็กนะทุกคนเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะอันนี้ผมกดปิดนะทุกคนดูนะคือแบบเวลายิงกดยิงอะ่ะคือมันมันจะไม่สะโขมให้นะทุกคนนะอันนี้ข้อแตกต่างเลยทุกคนแล้วเวลายิงไปยิงเปลี่ยนปืนปุ๊บมันจะชากแม็กเลยนะทุกคนนะน่าเห็นไหมคือมันจะชากแม็กเลยนะเห็นไหม ครับคือข้อแตกต่างนะเว้แล้วเวลาเล่นนะสเตปนี้มันก็จะทําไม่ได้นะทุกคนนะเนะี่ยคือมันจะชักแม็กนะใครที่ยังกดปิดอยู่ให้กดเปิดเลยนะทุกคนนะประมาณนี้นะทุกคนนะแำไมถ้ากดเปิดแล้วลังไมคือเวลากดนี้คือมันจะเป็นการซูมสโคบด้วยนะทุกคนนะทไมทุกคนนะคือมันจะยิงได้เรื่อยๆนะทุกคน นะครับผมแล้วก็สเตปต่อไปก็เดี๋ยวผมขอมาสอนอันนี้เลยนะทุกคนนะนี่เวลายิงกดเดินถ่ายหลังแล้วก็กดยิงแล้วก็สลับปืนไมาเดือดน,นะทุกคนนะใครที่เซียนก็แบบมันก็เท่อะทุกคนนะถ้ายิงแบบนี้นะนะครับผมแต่ใครอยากให้มันโหดขึ้นก็นี่คนระับปรับตามผลได้เลยนะทุกคนนะ เนี่ยทำตามผมเลยนะทุกคนนะนาเป้าเอ่อเป้าแมวนะทุกคนนะแล้วก็นี่ตั้งให้ตั้งให้มันอยู่ตรงกลางนะทุกคนนะแล้วก็ยิงนะมันก็เหมือนเป็นเป้าสำรองให้เราอะ่ะทุกคนเนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าเราวางเป้าดีๆมันก็ยังไงก็โดนทุกคนประมาณนี้นะทุกคนนะ แล้วผมขอมาสอนอะเทคนิคที่ผมจะสอนในวันนี้เลยน,นะทุกคนนะแล้วผมขอเป้าแมวออกก่อนแล้วกันทุกคนมันจะ,ะนี่นะทุกคนนะแล้วสาหรับเป้าแมวมันมีสูตรเล่นอยู่นั้นทุกคนนะมันเป็นการเล่นระยะใกล้นะเดี๋ยวผมขอสอนเทคนิคนี้ก่อนนะทุกคนนะแบบนี้นะทุกคนนะ พวกนะักแข่งเขานิยมใช้กันนะครับสำหรับสเตปนี้นะทุกคนนะควาเร็วเกินไปมันก็ชักแม็กนะทุกคนนะแบบมันจะยิงไม่ออกนะทุกคนมันก็ต้องแล้วแต่บางเครื่องด้วยนะครับประมาณนี้นะตอนแรกครับขั้นตอนแรกคือกดยิงไว้เลยครับทุกคนนะเนี่ยกดยิงแบบนี้นะ อย่าลืมไปกดกดเปิดในแบบเร็วนะทุกคนนะเนี่ยกดยิงนะครับผมขั้นตอนแรกกดยิงนะกดยิงค้างไว้นะทุกคนนะแล้วก็กดเปลี่ยนปืนนะทุกคนยิงเป็นปืนยิงเป็นปืนยิงเป็นปืนนะทุกคนนะแล้วก็ต่อไปนะครับทุกคนยิงเป็นปืนแล้วกดสะโคบนะทุกคนนะเข้าใจปะยิงเป็นปืนสะโคบยิงเป็นปืนสะโคบยิงเป็นปืนสะโคบ ท่องไว้นในใจเลยนะทุกคนนะเงืนเราก็ต้องขึ้นอยู่กับการฝึกฝนด้วยนะครับถ้าใครมาชมคลิปนี้เราไม่ไปทําตามก็จะทําไม่เปลี่ยนนะทุกคนนะยิงเป็ดปืนสะโขมยิงเป็ดปืนสะโขบยิงเป็ดปืนสะโขบนะท่องไวเลยนะครับผมหรือใครจะใช้อันนี้นะครับเปลี่ยนอาวุธด่วนนะทุกคนนะเนี่ยเป็นปุ่มเล็กๆเ,เนี่ยอยู่ข้างโคโนโน,นะทุกคนนะใครจะ อ่าปรับก็ได้นะแต่ผมไม่ปรับนะทุกคนนะผมไม่ถนัดนะทุกคนนะผมถนัดแบบนี้นะผมเล่นสองนิ้วนะทุกคนนะยิงเป็ดปืนสโคบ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 นะทุกคนนะท่องไว้เลยนะผมยิงเป็ดปืนสโคบยิงเป็ดปืนสโคบยิงเป็ดปืนสโคบโอเคครับประมาณนี้นะผมคือแบบจะยิงแบบคือมันจะเลื่อนไปแบบนี้ได้เลยนะทุกคนนะ ผมเล่นสองนิ้วก็อาจจะยากหน่อยนะทุกคนนะแต่ก็ยิงได้เหมือนกันนะทุกคนโอเคประมาณนี้นะทุกคนนะถ้าสเต็ปต่อไปแบบใช้แบบระยะประชิดนะทุกคนนะผมแนะนํานะทุกคนนะให้ใช้เป้าแมวนะครับผมจะใช้เป้าแมวหรือใช้ท่าปุ่มท่าเต้นก็ได้นะทุกคนนะเนี่ยผมคือทําการ เป็นการกดยิงปุ่มยิงซ้ายนะทุกคนนะใครที่ยังไม่กดเปิดนะให้กดเปิดนะผมดูบรรทัดที่สอน,นครับมันมีเฉพาะสโคบแล้วก็แสดงตลอดนะผมแนะนําให้เปิดแสดงตลอดนะทุกคนนะทุกคนนะครับยิงคือแบบมันจะไม่ไม่สโคบไม่นะคือแบบมันสามารถยิงระยะใกล้ได้เลยนะทุกคนนะใครที่แบบทําเร็วๆก็จะโปรฟิช่นลหน่อยนะทุกคนนะ ประมาณนี้นะทุกคนอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับยิงมันเป็นกดปุ่มยิงซ้ายแล้วก็เปลี่ยนปืนเท่านั้นนะทุกคนนะนยิงซ้ายเปลี่ยนปืนยิงซ้ายเปลี่ยนปืนยิงซ้ายเปลี่ยนปืนนะทุกคนนะท่องไวเลยนะทุกคนนะยิงซ้ายเปลี Durch ่ยนปืนยิงซ้ายเปลี่ยนปืนนะทุกคนนะประมาณนี้นะผมแต่ส่วนตัวผมผมแบบไม่เหมือนใครไงทุกคนผมเล่นจนชินแล้วทุกคน ผมจะไม่ใชยนะทุกคนนะผมก็เล่นได้แหละทุกคนเนี่ยคือแบบมันกาดได้ทุกอย่างเลยนะทุกคนนะก็จะประมาณนี้ครับสำหรับสเตปนี้นะคือใครฟังไม่ทันก็สามารถย้อนลิปไปดูได้นะครับผมผมจะอธิบายให้เร็วเรีวเรวเรีวเลยนะทุกคนนะใครแบบทําไม่เร็วนะทุกคนนะสามารถกดแช่แบบนี้ได้นะทุกคนกดแช่แล้วก็ยิง แล้วก็เปลี่ยนปืนแบบนี้ได้เหมือนกันนะทุกคนแต่มันจะช้าหน่อยนี่หรือใครจะทําแบบนี้ก็ได้ยิงเป็นปืนยิงเป็น,ป,นปืนเดินไปด้วยนะทุกคนนะเพิ่มเบสิกเข้าไปนะขอย้ำอีกนะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นแรงใจให้ผมทาคลิปต่อไปนะทุกคนนะโอเคครับเดี๋ยวไปชมคลิปกันเลยนะทุกคนนะถ้ามันไม่มีอะไรแล้วนะ take it in for F stand tall on all ten. I've been living for a nigga fucking it oh, hey, my yeah. pockets, they were low, now they steady, getting fat. Yeah. He said, fuck the bros, now the rain no not go with Battle where he at. Damn. Am I smoking thirst? Nah, no, it's a pack yeah. They been put a diss out just to see if I react. Yeah. Call my shooter Dante huh? if they press see react yeah. I think my blinky bang of plug when yeah. it's hard, then yeah. they go black. Banging and pull up with choppers, at his mouth, let letting them sit out the of office. Yeah. You wanna feature, but what is your what offer? Is your oh, you brought nigga, yeah. don't with nobody to sit on their ass and be begging for free shit yeah. Gotta go spend money, just to get money Used to money. be bumming, now I'm really, really get to it Get cause we right. still really, really do it Get trap money, chalk yeah. like so beast I be getting the fat money Just right. be that never again can I laugh yeah. The only bad money be incorrect yeah. money yeah. No Belize, but, but please take it easy yeah. We put you on TV, these diamonds be water like easy Yeah, I'm shooting that ticket. These fuck niggas Bullets be coming and turning Whenever I think about going back, bro, boy, that shit get me quick I'm sparking it up like a lot of Louise yeah. Tryna run up me and M like the logo on the yeah. brother of I gotta break it in, I ain't going if I can't take it in. For ever tall on all ten, I be liftin' I nigga fuck it. Ain't my fight they were low, now they steady getting fat. He said for the bro, now a rain no going where he at Am I smoking threats? Nah, it's a pest They gon' put a diss out just to see if I react. Call my shooter down, tell you to the press see if I think my blinky bang is when we taught that nigga I keep six foes, Nintendo make them switch up. And my wrist tucked. Couple niggas moving like they dissed us. You missed us. Last time I missed was a time that don't exist. You in the past hands. Next time you talk, it cropped up like a I take it in forever, stand tall on all ten. I be lifting eye, nigga, fuck it. Hey, my pockets, they were low, now they steady, getting fat. He said, fuck the bros yeah. Am I smoking oh thresh? Nah, no, it's a pet. They gon' put a this house just to see if I react. Call my suit Dante, look at that press see if react. I think my blinky bang of blood when it's hot, and it gon' I gotta break it in. I ain't going if I can't take it in. For F stands tall on all ten, be been lit for eye nigga. Fuck. It. Hey, my pockets, they were low. Now they steady getting fat. Yeah. He said for the bros. Now there ain't no going pale where He at Am I smoking threats? Nah, no, it's a pack. They done put a diss out just to see if I react Call my shooter Dante Tell you if they cast a serial. I'll take my blinky banger blood When it's hot then they gon' black. Like, gangin' them pull up with choppers. Aim at his to letting them out of office. You wanna feature, but what is your offer? Oh, you broke nigga, don't even on their ass and be begging for free shit. Yeah. Gotta go spend money just to get money. Used, used money. to be me, now I really, really get into it. Get right, well, hey, cause honey. we used to yeah. really, really do it. Get trapped. Can I let the only bad money be incorrect yeah. yeah. money No yeah. Belize, but please take it easy yeah. We put you on TV, these diamonds be watered like pizza Yeah, I'm shooting and taking these fucking These bullies be coming and 30 Whenever I think about going back, bro, boy, that shit get me clean. I'm sparking it up like a lot of Louise Turn around on me and M like yeah. the love on the brother. Yeah. The I yeah. brand new block, gotta break yeah. it in yeah. I ain't going if I can't take it nah. in Forever stand tall on all ten. 10 I be living for iron, nigga, fuck it hey, My pockets, they were low Now they steady getting fat yeah. He said, fuck the pros, Now there ain't no going back to where he at Am I smoking thirst? Yeah. No, that's a past Put a diss out just to see if I react. Yeah. Call my shooter Dante, Dante uh, press to see react. I think my blinky banger plug When it's hot and hot, I keep six foes. Nintendo make them switch up. And my wrist tuck. Cause a couple niggas moving like they dissed us. You missed us. Last time I missed was a time that don't exist. You in the past tense. Next time you talk, it cropped up like a pig. Nigga, you sick. Nigga, you mad. Nigga, is sad. Time to Beat him. Nigga, you're whack. All of my sack. Come here even do some competition. Freeze em. You was a bitch. Niggas are sad. Talk It in. Like it I ain't going if I can't take it in Forever stand tall on all ten I be livin' on a nigga fuckin' Ain't yeah. my pockets, they were low Now they steady, gettin' fat He said, for the bros Now yeah. am, am I smokin' thirst? Nah, no, it's a pet. They gon' put in this out just to see if I react Call my shooter, Dante, you that precious, react I think my blinky banger blood When it's hot that nigga Smoking thrives, nah, it's a pet They gon' put a diss out just to see if I react Call my suit down, Dante, wish they press, to see me I think my blicky, finger, the blood When it's hard, it ain't gon' And pull up with choppers, aiming his mouth, letting them sit out lot of You wanna feature, boy, what your what is your offer? offer? Oh, you broke, nigga, don't even bother I'm not fooling nobody to sit on their ass and be begging for free shit. got to go spend money just to get money? Get you can be bumming, not really, really getting to it, get way hey. Cause we still yeah. really, really do a good trap money. Hey. Talking hey. so beast, I be getting the fat money. Right. I that never again, can I laugh? The only bad money be incorrect. Hey. Hey. No easy, but please take it easy. Boy, boy. We put you on TV, these <laughs> diamonds the like yeah. <laughs> be like a Yeah, I'm in the tree, Whenever I think about going back, bro, boy, that shit.